สวัสดีครับ Ulanzi THAILAND นะครับผมหลายๆคนนะครับตอนนี้ไลฟ์สดใน TikTok เคยเจอปัญหาเหมือนกันไลฟ์ไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมือถือเราร้อนภาพกระตุกไลฟ์หลุดอะไรเงี้ยวันนี้ครับมาละอุปกรณ์ที่ช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไลฟ์สดนานๆหรือใช้มือถือเป็นเวลานานๆเจ้าตัวนี้ครับ SK-06 เขาเรียกขาตั้งดับร้อนมาดูกันเลยมันดับร้อนยังไงนะครับอย่างแรกเลยในกล่องเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์มาให้มีหัวจับแบบนี้จะอลังการนิดนึงจะมีพัดลมมีอะไรเงี้ยครับประมาณนี้สาย Type C แบบยาวๆหนึ่งเส้นตัวฐานแล้วก็ตัวเสาไอ้ที่บอกว่าขาตั้งดับร้อนมันดับได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมขั้นแรกเราต้องประกอบก่อนนะก็คือวิธีการประกอบง่ายมากครับเอาขาเนี่ยครับมันจะมีร่องใส่พอดีครับแล้วกดครับเรียบร้อยเสร็จแล้วต่อมาวิธีการใส่หัวโทรศัพท์เราก็หมุนตัวนี้ขึ้นมานะตัวนี้จะเป็นหมุนปรับองศาได้180องศาฝั่งหัวกลมๆเนี่ยครับให้เราหยิบที่จับสมาร์ทโฟนออกมาก่อนจะมีเกลียวตรงนี้ให้เราหมุนออกหมุนออกมาครับแล้วเราก็กดเข้าไปปั๊บมันก็หมุนล็อกเลยครับเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้มาดูหัวจับมือถือนะครับสังเกตนะครับว่าจะมีช่อง hot shoe ให้เลย2ช่องถ้าใครเป็นแบบแม่ค้าไลฟ์สดต้องการต่อไมโครโฟนแล้วก็ต่อขาตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันนะเหมาะกับคนที่นั่งไลฟ์บนโต๊ะอย่างเงี้ยนั่งพูดนานๆอย่างเงี้ยตัวนี้ใช้งานง่ายขาก่อนอื่นเลยดูแข็งแรงนะไม่ล้มง่ายเนี่ยไม่ได้แบบว่ากระแทกอะไรกันล้มเนี่ยดูด้านล่างยางกันลื่นโอเคเลยทีนี้มาที่หัวจับอย่างที่บอกมันจะมี heat sink อย่างเงี้ยไอตัวสีแดงด้านหลังมีพัดลมด้วยตรงหน้าสัมผัสตรงนี้ด้านหลังจะเป็นโลหะแล้วก็มียางกิฟตรงนี้ด้านข้างนะครับฝั่งนี้จะมีช่อง Type C ให้1ช่องฝั่งนี้จะมีปุ่มเปิดปิดทีนี้มาดูกันไอทำให้มือถือหายร้อนมันทำยังไงขั้นแรกเลยครับเราต่อสายก่อนแล้วก็สมาร์ทโฟนเราเนี่ยครับมาจับตรงเนี้ยปกติเลยครับต่อมาเราต่อปลั๊กเข้ากับ power bank หรือว่าอะแดปเตอร์ก็ได้ครับแล้วเรากดเปิดครับสังเกตนี่ไฟนี้ติดพัดลมก็จะหมุนไฟมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆจะมีสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยไอตรงที่ระบบที่มันเย็นครับมันไม่ใช่พัดลมนะจริงๆแล้วมันคือระบบเขาเรียก Peltier Peltier คืออะไรหลักการมันคือจะมีการหน่วงนำความร้อนก็คือทำให้แผ่นเหล็กเนี่ยมันจะใช้กระแสไฟฟ้าเข้าไปยิงแล้วก็ดูดออกเขาเรียก Peltier นะอันเนี้ยหลักการมันถามว่าเย็นขนาดไหนบางทีแบบอุ้ยพัดลมแค่เนี้ยมือถือร้อนมากๆมันจะเย็นไหมอันนี้เย็นจนไอน้ำขึ้นเลยนะลูกค้าถ้าเกิดเสียบเอามือไปสัมผัสตรงเนี้ยจับปุ๊บเย็นเลยนะครับ3วิคือเย็นแบบเย็นเหมือนเราเอาผมอธิบายความรู้สึกเหมือนเราจับตู้เย็นอะในช่องฟรีซอะอารมณ์นั้นเลยเนี่ยประมาณนั้นเลยทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนึงมั้งมันเป็นไอน้ำนะครับถามว่าเย็นจริงไหมเย็นจริงครับอันนี้เย็นมากทีนี้อย่างที่บอกใครเคยไลฟ์ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่าไลฟ์ไปนานเนี่ยมือถือเราจะร้อนมากครับไอการที่เราใช้แท่นตรงเนี้ยก็จะช่วยทำให้อายุแบตเตอรี่ของมือถือเราอยู่ได้นานมากขึ้นตั้งอย่างนี้แต่สายเกมเมอร์ถามว่าแล้วทำยังไงถือเล่นอย่างนี้เหรอบางทีไซส์จัดอารมณ์มันได้ทำได้ครับก็ต่อออกจากขาตั้งได้เลยการใช้งานมันก็คือเขาออกแบบดีไซน์มาเนี่ยสามารถใช้งานกับขาก็ได้หรือเราอย่างนี้ก็ได้เล่นเกมจากนี้ก็ได้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันตอนเล่นเกมง่ายๆว่าใช้งานมือถือหนักๆโหดๆนะครับแล้วต้องการจะยืดอายุของตัวสมาร์ทโฟนเราเนี่ยให้มันนานขึ้นนะครับเพราะอย่างที่บอกครับหลายคนดูหลายๆช่องรีวิวเนี่ยการใช้มือถือที่อุณหภูมิมันสูงมันก็ทำให้อายุแบตเตอรี่สั้นลงใช้แท่นตรงนี้ก็สามารถช่วยได้ง่ายๆครับใครเข้าแคมเปญของ TikTok ไลฟ์วันละ 4-5 ชั่วโมงขึ้นวันหนึ่งกี่รอบเนี่ยใช้แท่นตรงนี้จบเลยปรับความสูงได้ด้วยนะครับตัวนี้ยืดอย่างนี้ได้นอกจากนั้นนะครับตรงนี้จะแนวนอนแนวตั้งตามใจเราได้เลยปรับได้เอียงองศาได้หรือบางคนไลฟ์บอกอุ้ยไลฟ์อย่างเงี้ยพี่ไม่ไลฟ์พี่ขายผ้าทำไงน้องพี่อยากจะไลฟ์แบบไลฟ์อย่างเงี้ยนี่ครับสบายๆเลยพี่เอียงได้ตอบโจทย์เลยพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดตัวนี้ครับมีติดไว้เลยครับงานลื่นงานสบาย SK-06 ประมาณนี้ครับผม